สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปใส่กับดักหนู กับดักที่ผมจะเอาไปใส่ก็จะเป็นกับดักแบบนี้นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อขี้ไต้ห่อผ้า แล้วก็ใช้น้ำยาผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สีชมพูนี่ผมเคยลงคลิปผสมให้ดูแล้วว่ามีอะไรบ้าง ลองไปดูคลิปที่ผมลงก่อนๆนะก็คอยติดตามดูกัน หมายไม่มีขี่รถเลาะอย่างเดียวเรื่องนี้มันไม่มีหมายเลาะไปตรงไหนมีรอยกัดหญ้าอะไรก็ใส่ไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ จัดไปครับนี่ผมก็เอาวิบากมอเตอร์ไซค์เลาะดูป่าน้อยๆนี่มันจะมีตัวไหมแต่ก่อนมันเคยเป็นนาก็มาหาป่าละมงละเมาะอะไรแถวเนี้ยเดินดูรอยมันถ้ามีรอยกัดก็ใส่กับดักใส่อะไรไปนี่ครับแล้วเราก็มาเจอรอยที่มันกัดนะครับมันไม่มีอะไรกินนะมันกัดต้นกระถินนี่รอยกัดต้นกระถินครับเดี๋ยวเราใส่กับแถวนี้นะมีกัดเส้นลำต้นกระถินขาดเลยจัดไปครับใส่ไว้เสร็จเรียบร้อยก็มัดไว้แบบนี้นะนี่ใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มฉีดเข้าไปตรงขี้ไต้ที่เราทำเป็นเหยื่อตรงนี้นะแค่นี้เดี๋ยวหนูมันได้กลิ่นมันจะมากินขี้ไต้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นตัวเรียกกลิ่นนะครับ ป่านี้ไม่ใหญ่ใส่ไว้ตรงนี้อันนึงแล้วก็ตรงรถนู่นอันนึงใส่ไว้แค่สองอันจะเดินเลาะไปดูตามคันสระเขาเผื่อมันมีตัวไปมาดูไม้นี้มีรอยขุดนะครับนี่จะเป็นรอยเก่าแต่ตรงนี้น่าจะเป็นรอยใหม่หน่อยแต่น่าจะมีตัวอยู่แถวนี้ใส่กับทิ้งไว้ตรงนี้นะครับจัดไปครับใส่ตรงนี้สี่อันนะครับเป็นป่าข้างทางมีรอยกัดหญ้าอยู่นะก็ใส่ไว้อย่าไปคาดหวังมันมากใส่กับดักหมายนี้ก็จะเป็นขอบสระล้างนะจะเป็นขอบสระเราก็เดินดูตรงนี้จะมีรอยกัดหญ้าอยู่นะครับรอยกัดหญ้าไม่อยู่นั่นใส่ไว้นี่แหละโดนไม่โดนไม่รู้ใส่อย่างเดียวกับดักวางกับดักจัดไปครับหมายนี้เขาทำนาปังนะเดินลงมาดูมีรอยอยู่ รอยหนูเดิน ใส่ทิ้งไว้นี่แหละ มาลุ้นดูกันกลางคืนนู่นน่ะ หมายนี้เป็นป่าตะไคร้เก่านะครับ เป็นป่าตะไคร้รกๆ มีรอยกัดตะไคร้อยู่นะครับ นี่ครับ รอยกินตะไคร้ เดี๋ยวรู้จักขี้ไต้ยำยาปรับผ้านุ่ม จัดไปครับ มาเจอหมายนี้นะ มันจะเป็นสระร้างนะครับ เป็นหญ้าขน ดูรอยหนูกัด หญ้าขนจะเหี่ยวๆ นี่นะครับ มันจะมีรอยเหี่ยวๆ นี่ ผมแบกดูทางใต้นะ ดูครับ รอยมันกัดอยู่ทางใต้นู่นนะครับพี่น้อง นี่นะ โอ้โห แหลกเลยครับ มีขี้ด้วย จัดไปครับ ใส่ไว้เลย ตอนนี้ก็ใส่กับเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิ่งใส่กับตั้งแต่บ่าย 3 ตอนนี้ก็ 6:20 แล้วนะ ใส่กับดัก 27 อันนะฮะ ลุ้นดูกันตอนกลางคืน สัก 2 ทุ่มเดี๋ยวค่อยมายามรอบแรกแล้วก็ตอนเช้าอีกรอบนึง ลุ้นดูกันครับว่าใส่ 27 อันจะได้หนูกี่ตัว จัดไปครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ไปครับ พยายามกับดักกัน ลุ้นดูกันว่าจะเป็นยังไง รอบแรกนะ ดูอันแรกกันครับ ตรงที่มันกัดกระถิน เป็นยังไง ออกยังหนู ยังเลยนะครับ ยังไม่ลั่นนะ กัดกระถินนี่ ใส่กับดักไว้ตรงนี้ ไปดูอันที่สอง นู้น ดูอันที่สอง ใส่ไว้ตรงไหนวะ นี่ผมไม่ได้ทำหมายด้วย เพราะว่าตรงนี้ใส่แค่สองอัน นี่ไง โอ้โห โดนครับพี่น้อง มาแล้ว นี่ฮะ รอยมันกัดกระถินนี่นะ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เต็มๆ คาราเบล จัดไปหนึ่งแต้ม มันๆ ครับ ยาวไปครับ ตอนนี้ เก็บกลับเลย เสร็จแล้ว ไป ลุย กันต่อไปครับ ยามต่อไปเรื่อยๆ ตรงนี้ใส่ไว้สี่ห้าอัน กับดักผมหายไปไหนวะ ใส่ไว้ตรงนี้ นี่ เชือก อ๋อ มีอาการครับ โอ้ย ยังไม่ตายพี่น้อง โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจัดการหนูก่อนนะครับ นี่หางมันใหญ่มาก เรียบร้อยนะพี่น้องนะ นี่ครับ โอ้ อย่างใหญ่เต็มๆ ครับ นี่เต็มๆ โคเลยครับนี่ ขี้ไต้ครับ เอาขี้ไต้ไปกินด้วยเลย หายไปเลยขี้ไต้ ตัวนี้ใหญ่มากครับ บักเอฟเลย จัดไปครับ แต้มที่สอง แจ๋ว ใส่ไว้ตรงนี้ นี่ครับ หมายไว้ ยังไม่เข้านะ ทีนี้ยังไม่ลั่น นั่นครับ ไป ยามมันใหม่ครับ มาดูป่าหญ้าขนตรงนี้ รอยกัดเยอะนะ มาดูว่ามันจะเข้ากับเราหรือเปล่าเนี่ย ใส่กับดักไปสามสี่อันครับป่านี้ รอยกัดหญ้าเยอะเลยครับ มันเป็น เรียกอะไร ไอ้นี่เก่านะ เขาเรียกอะไรวะ ป่าอ้อยเก่า ใส่ทิ้งไว้ตรงนี้ครับ ยังไม่เข้า เงียบอยู่นะ มีรอยหนูกัดหญ้านะ เต็มเลยนะ นี่ เห็นไหม รอยหนูกัดหญ้าเต็มเลย ใส่สามอัน หนึ่งอันไม่เข้า สองอันอย่างนี้ ลุยๆ อย่างนี้ใส่รองเท้าบูทนะครับ ผมจะใส่รองเท้าบูทหุ้มขึ้นมาขาแบบนี้นะ เวลาเราลุยก็ไม่เปียกนะครับ หนูกัดเยอะเยอะ นี่รอยมันกัดหญ้า ติดจักตัวไหมตรงนี้สามอัน ไม่ติดเลย ยังเงียบอยู่นะครับ นี่กับดัก โอ้ย ยังไม่เข้าเลย เงียบจ้อยเลยนะ ไปที่อื่นครับ รอลุ้นพรุ่งนี้เช้านู่นแหละ ตรงนี้ มาดูป่าหญ้าคานะ ตรงนี้จะมีรอยหนูอยู่ แต่ว่าดูเหมือนรอยเก่า แต่ผมก็ใส่ทิ้งไว้ อันสุดท้ายนะ ตรงนี้ ตอนเย็น เอ้า <laughs> โดนเฉยเลย โอ้โห แล้วตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง โอ้ ตัวเห็นไหม ดูรอยหนูมันเป็นรอยเก่าๆ นะ ใส่ทิ้งไว้ หมานเฉย ยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่แข็งเลย ติดใหม่ๆนะพี่น้อง โอ้โห สุดยอด นึกว่าจะไม่มีตัว เห็นมันแบบร้างๆอ่ะ โอ้ ของแท้ตัวเนี่ย จัดไปพี่น้อง เฮ้ย พยายามอันต่อไปครับ อีกอันนึงครับ ในป่าหญ้าคา เนี่ยไหม เอ้า <laughs> โดน เฮ้ย เราพลาดแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย นี่นะครับ มัดไว้ตรงนี้นะ ใส่ตรงนี้แค่สองอันน่ะ เดินแหวกดูแล้วมันมีรอยเก่าๆ ไม่คิดว่าจะมีตัว สองอันสองตัวเลยครับตรงนี้ โอ้โห สุดยอด จัดไปพี่น้อง แจ๋ว มาดูป่าหญ้าคาข้างสระร้างนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ ดักหายเนาะ นี่ครับ เชือก มีอาการครับ มีอาการ ยังอยู่ไหม โอ้ ดู อยู่ครับ อยู่ครับ นี่ โดน โอ้ โดนอีกแล้วพี่น้อง จัดไป มันๆ ไป ยามอันต่อไปครับ แจ๋ว ขอบสระร้างตัวนี้ใส่ไว้แค่สามอันนะ ก็เป็นสระน้อยๆนะครับ มาลุ้นดูตรงนี้ครับ ตรงที่มันกัดเยอะๆตรงนี้ โดนหรือยัง ยังนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม ไปดูอันสุดท้าย ได้หนึ่งตัว เดี๋ยวตรงมุมฝั่งนี้ ไม้หน้าสั่นตอกมากตรง ลมนิ่งๆ เดี๋ยวผมจะกลับไปตรงนี้นะครับ ดูดิครับว่ามันลั่นหรือยัง เอ้า เหมือนมันลั่นว่ะ แต่มันยังไม่ติดนะ เดี๋ยวผมดู กับดักลั่นนะพี่น้อง แต่ไม่มีตัวครับ นี่เนาะ โอ้ เสียดาย ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่า หรือว่ายังไงของมัน เดี๋ยวใส่ไว้เหมือนเดิมครับตัวนี้ มาลุ้นดูอันที่เป็นทุ่งนาที่เขาทำนาปังนะ ตรงนี้ ลุ้นดูกันว่า มันจะเป็นอย่างไร อุ้ย เอ้ากับดักดีดนะครับ เอาแล้วหนูอ่ะอุ้ย หนูไม่อยู่ เฮ้ยโดนยังไงวะเนี่ย นี่พี่น้อง ดีดงังเลย แต่หนูไม่อยู่ครับ เล่นยังไงของมันนะเนี่ย เดี๋ยวไม่โดนนะตอนนี้เดี๋ยวใส่ไว้เหมือนเดิมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เวลา1 ชั่วโมง พยายามกลับมาได้หนู 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ ตัวใหญ่ได้2ตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆได้2ตัว 2ตัวนี่ก็โลกว่าแล้วเนี่ย นี่อีกแก้วครับหมันละวันนี้27หลัง เหลืออยู่22ได้มา5นะลั่นไป2ตัวไม่โดนนะที่ว่าลั่นไปเหี่ยวไม่2ตัวไม่ได้ นี่ก็ถือว่าไม่เหี่ยวแล้วนะวันนี้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีนึง จัดไปครับพี่น้องมันๆแก้ว สวัสดียามเช้าพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ไป5ตัวนะ เช้านี้ก็มาส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วก็มายามกลับสายหน่อย ไปลุ้นดูกัน หลังนี้ลั่น แต่ไม่มีหนู นี่ครับใส่กลับไว้ตรงนี้ นี่รอยมันกัด ลั่นแต่ไม่โดนนะพี่น้อง ตรงนี้เมื่อคืนไม่ติดสักตัว3อัน มีรอยหนูกัดหญ้าเต็มอยู่นะ เอาเรียบร้อยครับเช้านี้ เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ เด็ดไป1ตัวเรียบร้อยครับ ขี้ไต้ทำงานอยู่นะฮะ ตัวสวยๆครับ จัดไป ดูนาปังเมื่อคืนลั่น แต่ไม่โดนตรงนี้ ลุ้นดูเช้านี้ครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ หมา มันมา กินไก่ ไก่มันมาติดนี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวหมาก็กัดครับขาดหมดเลยครับ นี่ครับ มุนอะยะเลยครับเรียบร้อย โอ้โหไส้เส้ย ลัก กับดักกูละเฮีย กับดักอยู่นี่ครับไม่โดนนะครับกับดักยังไม่อยู่ไม่เดิน ไม่ได้เดินเลาะดูนะขนาดตรงนี้ใส่ไว้อันเดียว มาเจออะไรไม่รู้ หมากินไก่พี่น้อง ดูป่ายาคาตรงนี้เมื่อคืนไม่โดนตรงนี้ นี่มันเป็นรอยหนูเก่า รอยหนูมันเล่น แต่มันเป็นรอยเก่าๆใส่ไว้เมื่อคืนไม่โดนตอนนี้ โดนไม่ถึงเอ้าโดนอยู่ครับโดนอยู่ออกเช้าตัวนี้ เรียบร้อย หนึ่งแต้ม แต่ไม่ใหญ่ตัวนี้ นี่นะครับ จัดไป เดี๋ยว มันออกเช้าเฉยเลย เมื่อคืนนี้ได้ตรงนี้2 ตัว ได้ตรงป่าตรงนี้ ตรงนี้ไม่ติด มาติดตอนเช้า นี่เห็นไหม2 อันที่ผมใส่ไป ขาวๆตรงนี้ กับตรงนี้ ติดไปเมื่อคืน ไปพยายามดูขอบสระล้างตรงนู้นนะครับ เอาโดนแล้วครับ นี่เมื่อคืนไม่โดนนะตัวนี้โอ้โหใหญ่ด้วยครับตัวนี้ ใสสวยใสสวย นี่เลยครับตัวเขา หลุดรอยกัดนะว่าเมื่อคืนไม่โดนนะครับมาโดนตอนเช้าครับพี่น้อง ออกเช้าครับ จัดไปเดี๋ยว มาดูหลังสุดท้ายนะครับ เมื่อคืนลั่นแต่ว่าไม่โดน ลุ้นดูเช้านี้ เป็นยังไง ไม่ลั่นพี่น้องเช้านี้ไม่ลั่นเลย สงสัยมันโดนไปเมื่อคืนมันเข็ดนะ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ กี้เดินมาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้วิ่งไปนู่นไปน้อง ให้เป็นพังพร มันจะมากินหนูผมหรือเปล่า ติดจริงๆด้วยนี่น้อง โอ้ยมันจะมาล่ำหนูกลัวดิไอสัตว์ มดง่ามเต็มเลย เมื่อคืนไม่ติด มาติดตอนเช้านะครับ ได้อยู่ ลุ้นดูป่านี้ เมื่อคืนติดอยู่ตัวนู้นตัวใหญ่ เรามาลุ้นด้วยกัน ดูอันแรกครับ หมายไว้นี่ เจาะพงไว้นี่แหละ อ้าวเจออีกแล้วครับอู้ตัวสวยครับพี่น้องนี่ เมื่อคืนไม่ลั่นนะตัวนี้ เมื่อคืนไม่โดนมาโดนตอนเช้าพี่น้อง มุนอุ้ยปุ้ย จัดไป โอ้หมานอีกแล้ว เช้านี้ได้มาอีก5 ตัวนะครับ1 2 3 4 5ตัวนี้มดกัดไป ไม่เป็นไร เมื่อคืนนี้ก็ได้ เมื่อคืนได้กี่ตัว เมื่อคืนได้5 ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้หนูใหญ่สองตัวเมื่อคืน ตัวบักใหญ่เลย อ่ะ ผลงานใส่กับดักเหยื่อขี้ไต้ห่อผ้า ฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ผลงานเหยื่อกับดักแจ๋วอีกแล้ว ทำงานกันนะครับ จัดไปครับพี่น้อง นี่ผมเก็บใบกะเพรามาพร้อม <laughs> เดี๋ยวคั่วหนูกัน จัดไป